ทำน้ำสลัดโบราณไว้ทำแซนด์วิชทานกันค่ะ สูตรนี้อร่อยทำง่ายทำได้ 500 กรัมไปทำกัน ไข่แดงเบอร์ 3 4 ฟอง น้ำตาลทราย 100 กรัม ตามด้วยเกลือ 1 ใน 4 ช้อนชา คนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เข้ากันแล้วใส่นมข้นหวาน 100 กรัม ตามด้วยมายองเนส 120 กรัม คนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วพักไว้ก่อนค่ะ ไปตั้งน้ำ น้ำของเราไม่ต้องให้เดือดนะคะ ให้เขาพอร้อนมีฟองขึ้นแบบนี้ค่ะนำชามผสมลงไปอังในน้ำได้เลย ใช้เวลาทั้งหมด 5-6 นาทีค่ะ คนไปเรื่อยๆ ห้ามหยุดมือนะคะ เสร็จแล้วก็นำขึ้นจากหม้อได้เลยนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เขาหายร้อนค่ะ พอหายร้อนแล้วให้ใส่น้ำส้มสายชู 3 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน ตามด้วยพริกไทยป่นปริมาณตามชอบ คนให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำมันรำข้าว 150 ml แบ่งใส่เป็น 3-4 รอบนะคะ อย่าใส่พรวดเดียวนะ ถ้าใส่พรวดเดียวเขาจะไม่เนียนค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันจนเนื้อเดียวกันเลย กะว่าทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็นำใส่ภาชนะได้เลยค่ะ แล้วก็หาอะไรมาปิดไว้ให้สนิทนะคะนำเข้าตู้เย็นอยู่ได้หลายวันเลยค่ะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันกดดูสูตรได้ในคอมเมนต์ มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ